ปช.มีมติอายัดทรัพย์ 65 ล้านบาทพลเอกเสถียรเพิ่มทองอินอดีตปลัดกระทรวงกลาโหมหลังพบแจ้งบัญชีทรัพย์สินเท็จเชื่อขณะดำรงตำแหน่งทั้งครอบครัวมีเงินโอนเข้ากว่า 100 ล้านบาท ขวัญชัยไพรพนาเจ้าของคลิปเฉาย้ายตำรวจอีสานได้โต้ประชาธิปัตย์ยืนยันตัวเองไม่มีอำนาจโยกย้ายชี้ธิดาทำคลิปหลุดเชื่อแดงต่างขั้วส่งสปายแอบบันทึกคาห้องประชุม โลกออนไลน์โพสต์คลิปปริศนาชายหญิงนับสิบรุมทำร้ายผู้หญิงอ้างรับคำสั่งว่าจ้างใครทำร้ายได้ 20,000 ขณะที่รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเผยน่าจะอยู่ในพื้นที่2โรงพักของนครบาล เคี่ยวข่าวให้ข้น คนข่าวให้เข้ม กับ ข่าวข้นคนเนชั่น
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ข่าวข้นคนเนชั่นในค่ำคืนนี้นะครับคืนนี้น่าสนใจมากน่าคึกคักแล้วก็น่าสนุกตื่นเต้นนะฮะมีข่าวหลายข่าวที่เกี่ยวเนื่องกับท่านผู้ชมด้วยนะครับเกี่ยวเนื่องกับลูกหลานของเราด้วยเด็กๆด้วยนะครับแล้วก็แน่นอนก็มีภาคต่อของเจ้าพ่ออุดรธานีนะฮะวันนี้ก็เป็นภาคต่อและอาจจะเป็น ภาคจบหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่เดี๋ยวจะได้มาดูกันนะครับแต่ก่อนอื่นก็ขอแจ้งให้ทราบนะฮะสำหรับเรื่องของ เด็กๆนักเรียนนะครับเพราะวันนี้ทางด้านของเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานคุณชินภัทรภูมิรัตน์นะครับออกมาบอกนะครับว่าเมื่อไม่นานมานี้ทางด้านของรัฐมนตรีศึกษานะครับได้ลงนามเห็นชอบตามที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้เสนอเลื่อนเปิดภาคเรียนนะเลื่อนเปิดเทอมให้มันสอดคล้องกับประเทศต่างๆในอาเซียนนะครับต้อนรับปีประชาคมอาเซียนนะครับเราก็จะเลื่อนเปิดเทอมจากปกติแล้วเวลาปิดเทอมใหญ่จะเปิดเทอมก็กลางเดือนพฤษภาคมประมาณวันที่ 15 หรือว่า 16 พฤษภาคมจากนี้ไปนะครับในปีการศึกษา 2557 คือปีการศึกษาหน้าจะเลื่อนเปิดเทอมเป็นวันที่ 10 มิถุนายนนะครับก็เลื่อนออกไปอีก 3 สัปดาห์นะฮะเพื่อให้การเปิดปิดภาคเรียนโรงเรียน ในสังกัด การศึกษาขั้นพื้นฐานสอดคล้องกับกำหนดเปิดปิดภาคเรียนของกลุ่มประเทศอาเซียนนะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะฮะทางสพฐ.ก็อ้างว่าได้มีการประชุมระดมความเห็นของคณาจารย์นะฮะผู้แทนคณะครุศาสตร์นะครับที่ประชุมอธิการบดีผู้บริหารกระทรวงศึกษาผู้แทนผู้ปกครองนักเรียนนะครับต่างเห็นพ้องต้องกันแล้วนะครับว่าการเปิดเรียนตามปฏิทินอาเซียนจะไม่เกิดผลกระทบต่อวิถีชีวิตของนักเรียนนะครับไม่มีผลกระทบต่อวัฒนธรรมการบริหารสถานศึกษาขั้นพื้นฐานนักเรียนนะฮะ
ครับ
ไม่ว่าจะเรียนระดับชั้นไหนจนจบม.6 ก็สามารถที่จะสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้โดยไม่มีผลกระทบนะฮะฉะนั้นปีการศึกษาหน้านะฮะ57 ก็จะเปิดภาคเรียน 10 มิถุนายนนะครับแต่ก็ยังมีอาจารย์บางท่านก็ไม่ค่อยจะเห็นด้วย
ครับ
ครับ
นะฮะไม่ค่อยจะเห็นด้วยก็ประมาณว่า ยังไม่เห็นประโยชน์หรือเห็นข้อดีของการไปเลื่อนปิดเปิดเทอมให้มันสอดคล้องกับประเทศต่างๆในอาเซียนเพราะว่า ประเทศในอาเซียนเองกลุ่มประเทศในอาเซียนเองเนี่ยแต่ละประเทศก็ยังเปิดปิดภาคเรียนไม่ตรงกันนะฮะแล้วเราที่บอกว่าเลื่อนไปเปิดวันที่ 10 มิถุนายนนั้นเราไปตรงกับใคร นะฮะเพราะของเขาก็ไม่ตรงกัน
ครับ
นะฮะทาง คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานก็พูดกว้างๆว่าเลื่อนเป็น 10 จะได้ตรงกับอาเซียนอาเซียนประเทศไหนก็ไม่รู้
อืม
นะฮะอาจารย์อย่างอาจารย์สุรวาททองบุคณบดีคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรบอกว่า แล้วเลื่อนเปิดเทอมไป3 สัปดาห์เนี่ยไม่เห็นจะมีประโยชน์อะไรเลย ทำไมเราต้องเลื่อนไปนะฮะเราเลื่อนไปตรงกับเขา เปิดเทอมแล้วยังไงมาดียังไง
อาจจะได้ปิดเทอมพร้อมกันหรือเปล่า
ใช่ไหม แล้วทำไมต้องพร้อมกันนะแล้วถ้าเกิดปิดเทอมไม่พร้อมกันนะมันจะเป็นยังไงใช่ไหมฮะคือปิดเทอมเปิดปิดเทอมตรงกัน
อืม
มันจะทำให้เอื้อให้เด็กติดต่อสื่อสารกัน ข้ามประเทศเหรอ
อืม
อาจารย์ก็ตั้งข้อสังเกต
คือยังไม่ค่อยเห็นประโยชน์ใช่ไหม
ใช่ยังไม่เห็นว่ามันต้องไม่ไปตรงกันทำไม
ครับ
อะไรบางอย่างที่มันตรงกันเรื่องการค้าการขายก็โอเคตรงกันไปนี่จะให้ตรงกันถึงขนาดแบบ เปิดปิดเทอมก็ตรงกัน
อืม
นะฮะ อันนี้นะก็แจ้งให้ทราบนะก็ตามแต่ทางรัฐมนตรีศึกษาเซ็นแล้ว
ครับ
นะครับ
นี่นะฮะ เอาเรื่องของผู้ใหญ่บ้างนะฮะ
ครับ
วันนี้มีตัวเลขจากสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติชื่อย่อเขาก็คือสคช.นะฮะ เขามีรายงานภาวะสังคมไทยในไตรมาส 4 แล้วก็ภาพรวมตลอดปี 2555 นะครับวันนี้รองเลขาธิการสคช.คุณสุวรรณีคำมั่นก็ออกมาเปิดเผยถึงตัวเลขเหล่านี้นะครับซึ่งก็ดูแล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะคุณสุวรรณีเนี่ยรองเลขาธิการสคช.เนี่ยบอกนะครับว่าตอนนี้สังคมไทยน่าห่วงหลายเรื่องนะครับโดยเฉพาะครัวเรือนไทยเสี่ยงกับการเป็นหนี้ซ้ำซ้อนนะฮะ สาเหตุก็เกิดจากการก่อหนี้ที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ
ครับ
ก่อหนี้ทั้งที่มียอดค้างสินเชื่อเพื่อการอุปโภคบริโภครวมมูลค่าถึง 2.9 ล้านล้านบาท ซึ่งมากกว่าร้อยละ 21 เป็นการเพิ่มขึ้นในกลุ่มของสินเชื่อซื้อรถยนต์นี่นะฮะ ครัวเรือนของไทยเนี่ยมีหนี้ซ้ำซ้อนเพิ่มขึ้นนะครับแล้ว 21% ที่เพิ่มขึ้นนี้เป็นการเพิ่มขึ้นในกลุ่มของการ เป็นกลุ่มของสินเชื่อซื้อรถยนต์นะฮะ
ครับ
แล้วก็สินเชื่อซื้อมอเตอร์ไซค์ร้อยละ 33 สินเชื่อเพื่อบริโภคส่วนบุคคลร้อยละ 29 ตัวเลขการผิดนัดชำระหนี้ในไตรมาสที่ผ่านมานะครับ ก็ยังอยู่ในระดับสูงนะครับอ้างอิงจากรายงานการผิดนัดชำระหนี้เกิน 3 เดือนของสินเชื่อภายใต้การกำกับก็ปรากฏว่าการผิดนัดชำระหนี้เกิน 3 เดือนนะเพิ่มขึ้นถึงร้อยละ 28 นะฮะ
ครับ
ส่วนสินเชื่อบัตรเครดิตร้อยละ 3 นะครับตัวเลขหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้หรือว่าหนี้เสียหรือว่า NPL เนี่ยนะฮะจากสินเชื่ออุปโภคบริโภคส่วนบุคคลก็เพิ่มขึ้นนะฮะร้อยละ 20.5 ตรงกันข้ามกับอัตราการออมอัตราการออมเนี่ยลดลงเหลือเพียงแค่ครอบครัวละร้อยละ
อืม
5 เท่านั้นเอง
ครับ
นี่นะครับซึ่งตัวเลขเหล่านี้เนี่ยทางสรุปรวมนะฮะทางคุณสุวรรณีเนี่ยบอกนะครับว่าไตรมาสที่ 4 แล้วก็ภาพรวมของปีที่แล้วเนี่ยนะฮะอัตราการก่อหนี้ของครัวเรือนไทยเนี่ยเพิ่มสูงมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งกู้เงินเพื่อเอาไปซื้อรถยนต์ แล้วมันตรงข้ามกับความสามารถในการชำระหนี้เขาบอกให้มองดูรอดูนะครับ ผ่านไตรมาสแรกของปีนี้ไปเนี่ยนะฮะ3 เดือนแรกของปีนี้ไปเนี่ยทางบริษัทรถยนต์ทยอยส่งมอบรถให้กับลูกค้าแล้วเนี่ยการผิดนัดชำระหนี้จะเพิ่มสูงขึ้นหรือไม่
อืม
นี่นะฮะ ปีที่แล้วเนี่ยการผิดนัดชำระหนี้เยอะนะฮะ
ครับ
แล้วก็
รถคันแรกหรือเปล่า
ใช่ไงก็รถคันแรกไง
นะฮะ
เพราะว่าไตรมาสสุดท้ายเนี่ยการกู้สินเชื่อในการซื้อรถยนต์เนี่ยเพิ่มมากขึ้น
อืมชัดเจน
อืม
เมื่อกู้สินเชื่อซื้อรถยนต์เพิ่มมากขึ้นในไตรมาสสุดท้ายของปีที่แล้ว
ครับ
ผ่านไตรมาสแรกของปีนี้ไปดูซิว่าเมื่อได้รถแล้วเนี่ยการผิดนัดชำระหนี้จะเพิ่มสูงขึ้นหรือไม่
อืม
นี่นะฮะ
เพราะว่าส่วนใหญ่คนที่ใช้สิทธิ์รถคันแรกเนี่ยจะเป็นคนที่เพิ่งจะมีรายได้
เพิ่งมีรายได้
เออ ครับ
ได้เงินมาได้ซื้อรถได้เงินมาได้คืนมาเกือบแสนแต่เป็นหนี้อีกประมาณ
อืม
4-5 แสน
อืม
ใช่ไหมฮะ นี่เราดูแล้วถ้าเราดูตัวเลขแบบนี้แล้ว มันสวนทางกับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอย่างสิ้นเชิงเลย
ครับ
อืม
นะฮะ
ครับ
ไปเป็นแบบคนละทิศคนละทางเลย
ครับ ความจริงพูดถึงเรื่องหนี้มีหนี้อีกอันหนึ่งก็คือหนี้ของธนาคารที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของรัฐเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็ช่วงนี้เนี่ยเราจะได้ยินข่าวบ่อยนะครับทั้ง Exim Bank ทั้งธนาคารอิสลาม
อืม
ว่าขาดสภาพคล่องล่าสุดมีข้อมูลว่าธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.เนี่ยนะครับมีแนวโน้มที่จะเกิดผลกระทบในการขาดสภาพคล่องเนื่องจากว่า รัฐบาลเนี่ย ไม่สามารถที่จะคืนหนี้ให้กับธกส.ได้เต็มจำนวนนะครับ คนที่ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ประธานวิปฝ่ายค้านนะครับวันนี้แถลงถึงการตรวจสอบโครงการรับจำนำสินค้าเกษตรของทางรัฐบาลนะครับแล้วก็บอกว่าตอนนี้เนี่ย ทางรัฐบาลเนี่ยติดหนี้ธนาคารธกส.เนี่ยนับแสนล้านแล้วนะจนตอนนี้เนี่ยก็กังวลว่าธกส.เนี่ยจะขาดสภาพคล่องแล้วไปกระทบต่อเกษตรกรได้นะครับเพราะว่าจากการ ตรวจสอบพบว่าโครงการรับจำนำข้าวนาปีและนาปลังฤดูการผลิต 54/55 ข้าวนาปีฤดูการผลิต 55/56 รัฐบาลบังคับใช้เงินธกส.ในโครงการไปแล้ว 330,000 ล้านบาทนะครับแต่ว่ายอดการใช้หนี้จนถึงวันที่ 22 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยปรากฏว่าใช้หนี้คืนไปเพียงแค่ 52,000 ล้านบาททีนี้ก็ยังเหลือหนี้อีกตั้ง 280,000 ล้านบาทนะครับ แล้วโครงการรับจำนำมันสำปะหลังฤดูกาล 54/55 และ 55/56 เนี่ยรัฐบาลเป็นหนี้ธกส. 35,000 ล้านล่าสุดชำระหนี้ไปแล้วแค่ 4,200 ล้านเหลือหนี้อีก 31,000 ล้าน ยังไม่พอฮะมีโครงการรับจำนำยางพาราอีกนะครับรัฐบาลเป็นหนี้ธกส. 22,000 ล้านยังไม่พบการชำระหนี้คืนเลยนะฮะ รวมแล้วตอนนี้รัฐบาลเป็นหนี้ธกส.อยู่ 330,000 ล้านบาทนะครับ เขาบอกความจริงแล้วเนี่ย เงินที่ต้องใช้รักษาสภาพคล่องของธนาคารเนี่ยต้องอยู่ที่ 420,000 ล้าน แต่ปรากฏว่าตอนนี้ธกส.เหลือเงินรักษาสภาพคล่องเพียงแค่ 220,000 ล้าน มันหายไป 200,000 ล้าน จากเงินที่ต้องรักษาสภาพคล่องเอาไว้ ดังนั้นถ้าเกิดว่า รัฐบาลยังไม่มีการคืนหนี้ให้กับธกส.อีกแล้วก็ ไปขยายโครงการรับจำนำข้าวรอบใหม่ที่จะถึงนี้เนี่ย คราวนี้ยิ่งหนักใหญ่
อืม
เพราะว่า รัฐบาลเองก็บังคับให้ธกส.เนี่ยเข้าไปใช้เงินเอาเงินไปให้ชาวนากับโครงการนี้แล้วก็ไม่ได้คืนหนี้ให้
ครับ ครับ มาฤดูกาลใหม่จะเอาเงินที่ไหนใช่ไหม
จะเอาเงินที่ไหนให้ชาวนาอีกเนี่ย
หมดธนาคารพอดี เอาละเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวกลับมาช่วงต่อไปนะครับ
ครับ
ร่วมสนุกตอบคำถามกับแอนลีน หนุ่มสาววัยทำงานควรได้รับแคลเซียมในปริมาณเท่าไหร่ต่อวัน A 800 มิลลิกรัม B 1,000 มิลลิกรัม พิมพ์ N เว้นวรรคตามด้วยคำตอบ ส่ง SMS มาที่ 4240666 รับผลิตภัณฑ์และแก้วจากแอนลีนมูลค่า 500 บาท รายชื่อผู้โชคดีรับผลิตภัณฑ์และแก้วจากแอนลีนมูลค่า 500 บาท